สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Siam Channel นะครับจะประกาศรับซื้อเหรียญนะครับแล้วก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคานี้ครับตั้งแต่ราคา ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ สองหมื่น บาทนั่นเองครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะอธิบายนะครับด้วยกันอยู่สองนะฮะสองราคาสองแบบนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับเราให้ราคา ห้าพัน หนึ่งเหรียญแล้วก็ราคา สองหมื่น อีกหนึ่งเหรียญนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนนั้นนะครับต้องนะครับฟังข้อมูลดีๆก่อนก่อนที่ส่งประเมินราคานะครับถ้าเกิดว่าของคุณตรงกับที่เราประกาศตามหาหรือให้ข้อมูลนั้นเรายินดีรับประเมินราคาและก็ซื้อขายกับท่านโดยไม่ต้องทำใบรับรองหรือใบใดๆทั้งสิ้นนะครับแนะนำอีกข้อหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าท่านไปเจอคลิปวิดีโอของเราในช่อง YouTube อื่นนะครับที่มีเสียงของอาจารย์สยามนะครับแต่โปรไฟล์ไม่ใช่ Siam Channel นั้นนั่นคือมิจฉาชีพนะครับที่ก๊อปนะฮะคลิปวิดีโอของเราหรือรีมิกนะฮะเสียงของอาจารย์สยามไปใส่ในช่องตัวเองเพื่อหาผลประโยชน์นั่นเองแล้วทำให้เพื่อนๆนั้นไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและซื้อขายไม่ได้นะครับมีหลายคนที่ส่งข้อมูลมาหาอาจารย์สยามนะครับแต่ว่านะครับเป็นเสียงอาจารย์สยามแต่เป็นชื่อช่องอื่นนั่นคือมิจฉาชีพนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นท่านอาจขายไม่ได้เนื่องจากฟังข้อมูลจากเรานั้นไม่ครบถ้วนนั่นเองครับวันนี้เหรียญมีราคาสูงนะครับจึงขอแนะนำว่าตั้งใจ ฟังข้อมูลดีๆนะครับถ้ามีแล้วขายได้นะครับเพื่อนๆครับฝากแชร์ด้วยนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลที่เราจะให้นะครับวันนี้แน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังนะฮะของเหรียญจะเป็นรูปตราแผ่นดินนะครับผมจะเริ่มอธิบายแล้วนะครับตั้งใจฟังนะครับนะฮะในส่วนของด้านหลังนั้นเป็นตราแผ่นดินนะครับมีข้อความว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยห้าด้านล่างเขียนบอกราคาก็คือหนึ่งบาท เหรียญเหรียญนี้นะครับในส่วนของเหรียญเนี้ยนะครับปีสองพันห้าเนี่ยนะฮะห้าร้อยห้าเนี่ยนะครับ เพื่อนๆมีจำนวนมากจริงไหมครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเหรียญของคุณก็คือด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับเหรียญของคุณเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าเนี่ยผลิตออกมาทั้งหมดนั้นอยู่ที่แปดร้อยล้านเหรียญครับเพราะฉะนั้นแปดร้อยล้านเหรียญหาไม่ยากเลยครับราคาไม่ได้แพงแต่ประการใดนะครับถ้าเกิดว่าสภาพไม่ผ่านงานใช้แบบนี้อยู่ในหลักสิบขึ้นไปนะครับแต่ถ้าผ่านงานใช้แล้วยังไม่ถึงสิบกว่าบาทด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะอยู่ประมาณ สามถึงสิบ บาทหรือแปดบาทนะครับแล้วแต่ว่าสภาพเหรียญนั้นเป็นอย่างไรชำรุดมากชำรุดน้อยนั่นเองครับทุกคนครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่ามีอีกบล็อกหนึ่ง ที่หายากครับวันนี้ผมจะไม่พูดถึงในเรื่องของอ่าที่ พระมหามงกุฎนะครับตรงกับยอยักษ์อันนั้นเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับที่ต้องบอกว่าหายากที่สุดแล้วนะครับมีไม่กี่เหรียญในประเทศไทยอาจไม่ถึงห้าเหรียญด้วยซ้ำไปนะครับแต่วันนี้ผมจะพูดถึงอีกบล็อกหนึ่งซึ่งนะครับ มีหลายท่านนั้นไม่เคยสังเกต นะครับและมีมากกว่าที่ตรงยอยักษ์ด้วย นะฮะแต่ราคาสูงนะครับผมจะให้นะครับราคานั้นอยู่ที่เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับนะฮะเพื่อนๆจำให้ดีนะครับด้านหลังเป็นนะฮะตราแผ่นดิน นะครับฟังให้ดีนะครับด้านหลังเป็นตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยห้าแต่ด้านหน้าของเหรียญนั้นให้เป็นเหรียญแบบนี้ครับนี่ฮะ ให้ดูแบบนี้นะครับให้ดูเปรียบเทียบด้านหน้าให้เป็นแบบนี้จำไหมเหรียญละ ห้าพัน นะครับผมซื้อให้นะครับนะสภาพอย่างนี้ให้เลย ห้าพัน นะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นภาพพระบรมรูปแบบนี้ของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านจดจำนะครับด้านหน้าด้านหลังให้ดีครับจดจำไว้หรือว่าแคปหน้าจอได้ครับนะฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับจำภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่าน ด้านหลังนั้นเป็นตราแผ่นดินนะครับพศสองพันห้าร้อยห้า เอาแค่นี้พอเลยนะครับไม่จำเป็นจะเป็นหัวตรงหัวกลับจุดนั้นจุดนี้ไม่เอานะครับเอาแค่ด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นี่คืออีกบล็อกที่สองถือว่าหายากและมีหลายเหรียญด้วยในวงการนะครับอาจจะอยู่ในมือคุณหลายเหรียญก็ได้ผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาทในขณะนี้นะครับจำให้ดีนะครับด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังเป็นตราแผ่นดินแบบนี้นะครับโอเคนะครับในส่วนของเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับเพื่อนๆครับต่อมานะครับจะเป็นเหรียญข้อมูลอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมจะให้ข้อมูลนั้นสูงถึง สองหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดว่าใหม่ๆคมๆเนี่ยอาจได้ ห้าหมื่น บาทต่อเหรียญนะครับเราสามารถพูดคุยกันได้ผมสตาร์ทให้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่น นะฮะสำหรับเหรียญที่จะเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับเหรียญที่ผมจะแนะนำอีกบล็อกหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับอีกบล็อกหนึ่งนะฮะจำจำให้ดีนะครับเหรียญเนี่ยบางเหรียญเหมือนกันมากแต่คนละบล็อกคนละพศนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะฟังข้อมูลเอานะครับและจดจำเอานะฮะใครจำไม่ได้ก็ย้อนมาดูคลิปหรือจดใส่กระดาษไว้นะครับสำหรับใครที่มีเหรียญด้านหน้าแบบนี้จำให้ดีนะครับจำให้ดีนะนะฮะจุดนี้แพงนะครับก็คือด้านหน้าเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยนะครับด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกัน นะครับและมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแบบนี้เลย นะครับเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับเหรียญแบบนี้มีขอบเฟืองไม่มีนะฮะมีขอบเฟืองเหมือนกัน นะครับมีขอบเฟืองเหมือนกันอย่างนี้นะครับถ้าเป็นโล้นๆนั้นอาจตกถังเครื่องซักผ้านะครับเพื่อนๆไปเจอเหรียญที่เป็นโล้นๆนั้นอย่าเข้าใจผิดว่านะครับเป็นเหรียญมีราคาหายากอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันตกถังเครื่องซักผ้า มีจำนวนมากนะฮะอาจารย์สยามมีเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับที่ไม่มีขอบเฟืองนะครับก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับบางคนก็อาจจะไปดูข้อมูลแปลกๆมาและคิดว่ามีราคาแต่ติดต่อซื้อขายเขาไม่ได้แล้วส่งมาขายที่ Siam Channel Siam Channel ไม่มีการประเมินกลับนะครับอย่าเอารวมกันนะครับเพื่อนๆครับข้อมูลจริงกับไม่จริงเนี่ยนะครับท่านต้องเลือกดูให้ดีๆช่องที่ขายได้กับไม่ได้นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอคลิปวิดีโอของอาจารย์สยามอยู่ที่ช่องอื่นนั่นคือมิจฉาชีพนะครับนะฮะดูโปรไฟล์ด้วยนะครับในส่วนของนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับให้ทุกคนพลิกหลังกลับมานะฮะพลิกหลังกลับมานะครับนี่ฮะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่ะดูนะครับผมจะให้ข้อมูลเหรียญละ สองหมื่น นะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้ครับก็เป็นตราแผ่นดินเหมือนกันมีข้อความเหมือนกันเลยรัฐบาลไทยด้านล่างพศนะครับแล้วก็อยู่ตรงกลางเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเขียนคำว่าหนึ่งบาทเห็นไหมครับหนึ่งบาทนะฮะพศด้านล่างนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนอย่างนี้นะครับฟังข้อมูลนะครับเหรียญที่ซื้อขายได้จริงๆแล้วก็ขายให้เราได้จริงนั้นนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อย นั้นผมต้องบอกว่ามีการผลิตออกมาจำนวนมหาศาลครับ จำนวนมากเลยใหม่ๆคมๆอย่างนี้ยังมีเยอะเลยในท้องตลาดนะครับยังเต็มพืชเลยนะครับแต่ในสิ่งที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้ก่อนที่จะเป็นหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยนั้นนะครับเพื่อนๆจำพศนะครับ นะฮะผลิตออกมาก่อนหน้านั้นคือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ จำให้ดีนะครับถ้าเพื่อนๆไปเห็นนะครับถ้าเป็น สองพันห้าร้อย เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เหรียญที่ตามหาแต่ถ้าด้านล่างเขียนพศว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จำให้ดีนะครับผมให้สูงสุด สองหมื่น นะฮะถ้าใหม่ๆคมๆอาจได้ ห้าหมื่น นะครับเรามาคุยกันนะครับเรามาคุยกันนะฮะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะนะครับและเป็นปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับย้ำเราซื้อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับส่วนใหญ่ที่ส่งมาเป็นปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับเพราะว่า สองพันห้าร้อย เหรียญรุ่นนี้นั้นผลิตออกมาจำนวนมากนะครับหาไม่ยากเลยนะครับนี่คือข้อมูลนะครับที่เราให้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะครับอย่าลืมนะครับข้อมูลแรก ห้าพัน นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับมี ห้าพัน นะครับแล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่สองก็คือด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้แต่เป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับชัดเจนนะครับในการซื้อขายนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับพบเจอนะครับเหรียญที่เราอธิบายในคลิปนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับอยากจะส่งประเมินราคาแอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอครับ นี่คือ ไลน์ ไอ ดี ของ Siam Channel นะครับ แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ นะครับของมีราคาขายได้ไม่มีราคาขายไม่ได้นะครับเราไม่ได้ซื้อทุกอย่างที่ท่านมีแต่เราซื้อทุกอย่างที่มีราคาครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ